สวัสดีครับ ก็จะมาดูเมลอนตอน เริ่มแตกลายนะครับ ลูกนี้ก็ประมาณ 16-17 วันนะก็ เริ่มแตกแล้วครับ ดูริ้ว ตรง ก้นมันครับ เริ่มเป็นริ้วครับ กำลังจะแตกนะครับ เนี่ยครับ จะเริ่มแตกลายครับ เนี่ยเป็นริ้วๆนะครับ รอยปริเล็กๆนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะครับ ว่าจะแตกช้าแตกเร็ว บางสายพันธุ์นี่ 11-12 วันก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์เบามันก็จะแตกเร็วหน่อยนะครับ อย่าง2ต้นนี้นะครับ คนละสายพันธุ์กันนะครับ ก็ ลูกนี้ยังไม่แตกลายนะครับผม แต่ลูกนี้เริ่มนะแตกลายแล้ว ผสมวันเดียวกันนะผม ได้สีส้ม ได้สีส้มเหมือนกันนะครับ คนละสายพันธุ์กันนะครับ จะแตกลายไม่พร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราผสมเกสรมาประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ประมาณ 10 แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยครับ ประมาณ 15 วันครับ ของผมมีตัวนี้ประมาณ 15 วันถึง 17 วันครับ มันก็จะเริ่ม แตกลายแบบนี้นะครับ ช่วงที่มันเริ่มแตกลายเนี่ย พยายาม อย่าอัดน้ำเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่า ผิวมันเริ่มปริเนี่ย ถ้ามันกินน้ำเยอะไปเนี่ย อาจจะทำให้มันแตกได้นะครับ พยายามคุมน้ำให้ดีนะครับ อย่าให้ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของต้นที่ เราให้น้ำเยอะเกินไปครับ จะเป็นรอยปริแบบนี้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งของช่วงนี้ครับ พยายามพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ การพ่นแคลเซียมโบรอนนี่ก็จะสามารถช่วยให้ลดการ แตกของลูกได้ในระดับหนึ่งนะครับ ครับพยายามคุมน้ำคุมปุ๋ยให้ดีครับในช่วงที่ลูก เริ่มแตกลายครับ ครับอันนี้คือตัวอย่างของการให้น้ำเกินนะครับผม เนี่ยครับระเบิดเลยครับ ดูไม่จืดเลยครับ คือต้นนี้นะครับผมให้น้ำ คือให้เผื่อจากต้นอื่นนะครับผม คือจาก น้ำที่ให้ปกติทั้งวันเนี่ยคือตอนเช้า ผมจะมาให้ต้นนี้เพิ่มอีก คือตักน้ำมาลดอีกเพิ่มอีก1 ลิตรนะครับผมในตอนเช้าครับผม นี่ครับผมกินน้ำเกินครับ แตกนี่ครับ คือผมจะเปรียบเทียบจากต้นอื่นดูครับว่าถ้าเราให้น้ำเกินอ่ะ มันจะเป็นยังไงครับผมเนี่ยผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับผม ตอนแรก จะทดลองว่า ถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยเยอะๆเนี่ยลูกมันจะ โตกว่าต้นอื่นหรือเปล่าครับแต่ไม่ใช่เลยครับ เนี่ยกินน้ำเกินครับ ลูกแตก ช่วงที่เมลอนแตกลายนะครับ เราจะสังเกตได้ไงว่าเราให้ปริมาณน้ำที่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับก็เราจะมาดูที่ก้นถุงปลูกนะครับ สังเกตว่าสมมติว่าถ้าทั้งวันเนี่ย เราให้น้ำไปเนี่ยแล้วตอนเย็นเรามาสังเกตดูระดับน้ำก้นถุงนะครับ ให้ปริมาณน้ำก้นถุงเนี่ยมันเหลือ ประมาณให้นองก้นถุงอ่ะนิดนึงครับแสดงว่าเราให้น้ำในปริมาณที่พอดีนะครับสมมติว่าถ้าน้ำมันเหลือ สูงขึ้นมาเงี้ยแสดงว่าเราให้ปริมาณที่มากเกินไปนะครับ ถ้าอย่างผม ตัวอย่างของผมนี่ผมก็ ให้ในปริมาณพอดีนะครับ คือ จะกินพอดีคือยังมีความชุ่มชื่นอยู่แต่ยังไม่ขังนะครับถ้าเป็นผมแต่ให้ขังนิดนึง ก็ยังถือว่า น้ำยังจ่ายในระดับที่พอดีอยู่นะครับ ต้องมาสังเกตครับตอนเย็นนะครับ ว่าน้ำมันจะเหลือก้นถุงหรือเปล่าครับหลังจากที่ ระบบน้ำเราจ่ายให้ทั้งวันแล้ว ถุงปลูกนะครับเราให้เราเจาะรูแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันล้นขึ้นมาเกินนะครับสมมติว่ามันล้นขึ้นมาถึงระดับนี้ละมันก็จะถูกล้นออก เหมือนเป็นแก้มลิงนะครับ ขังน้ำไว้ ถ้าบางคนไปเจาะรูใต้อย่างเงี้ย ข้างใต้เลยสมมติว่า เราจ่ายน้ำไปบางทีน้ำมันรั่วออกครับผมมันไม่ได้ขังไว้ครับเป็นการสิ้นเปลืองมากนะครับถ้าเจาะรูตูดไว้ เราจะเจาะรูแบบนี้นะครับ ให้สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผม ถ้าเราจ่ายน้ำเกินมันก็จะล้นออกรูนี้ ก็จะขังอยู่ในระดับนี้ครับ ครับการแตกลายเมลอนที่ดีนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ ให้สังเกตดูจาก ลายมันนะครับ ลายที่มันแตกเนี่ย จะมีความสม่ำเสมอของลาย อย่างเงี้ย แตกค่อนข้างสม่ำเสมอทั่วทั้งลูกนะครับ การแตกลายที่ดีครับ ก็จะเงี้ยลายจะสม่ำเสมอครับ ตามลักษณะสายพันธุ์ของเขา เนี่ยครับผม ลายจะขึ้นทั่วกันครับ สม่ำเสมอ เส้นจะเท่ากันนะครับผม ตามสายพันธุ์เลยครับ สายพันธุ์ ตัวนี้ก็ เนี่ย จะลักษณะอย่างนี้ ถ้าพันธุ์ที่เป็นแตกลายเส้นใหญ่ก็จะเส้นใหญ่ๆ ทั่วกันทั้งผลนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสมมติว่าอันนี้ลายเล็กเนาะ แล้วก็มีลายใหญ่สลับมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แสดงว่าเราการให้น้ำให้ปุ๋ยของเราไม่สมดุลนะครับ ลายเล็กก็ลายเล็กเลยครับ ลายใหญ่ก็ลายใหญ่เลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าเรา การให้น้ำให้ปุ๋ยของเรา สมดุลกันนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเกิดแตกแบบนี้แสดงว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยของเราไม่สมดุลนะครับผม ตัวนี้อาจจะขาด แคลเซียมนะครับ ที่มาสร้างเซลล์ เนี่ยลายเล็กสลับใหญ่ครับ แสดงว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยไม่สมดุลครับ ลายเล็กก็จะเล็กไปเลย ลายใหญ่ก็จะใหญ่ไปเลยครับ ไม่ใช่มาแบบ เล็กบ้างใหญ่บ้างงี้ไม่ใช่นะครับผม พันธุ์นี้ก็คือลายมันจะเป็นลายเล็กๆแบบนี้เนาะ แต่นี่มีลายใหญ่สลับขึ้นมาด้วยก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ นี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับที่ ถือว่าไม่สมบูรณ์เต็มร้อยครับ เพราะว่ายังมี ลายปีๆใหญ่ๆนี่ครับ แต่ถ้าปลูกกินเองก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมว่า จะขายได้ไม่ได้ก็ แบบนี้ก็โอเคครับ ยังพอรับได้ผม ถ้าเราไม่ ปลูกเพื่อขายนะครับ กินเองก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไม่มีผลต่อรสชาติข้างในลูกนะครับ หลังจากนี้ไป ลายเขาก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมลูกก็จะ พร้อมกับการขยายของลูกนะครับ ลายจะขึ้นชัดขึ้นไปเรื่อยๆ ความนูนของลายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นปุ๋ยสูตรขยายลูกนะครับ นี่ครับเน็ตเขาก็จะ นูนขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดก็มีผลนะครับผม ให้แสงแดดมันส่องถึงลูกด้วยนะครับ เน็ตจะนูนสวยงามครับ ช่วงนี้ก็เป็นปุ๋ยสูตรขยายลูกไปเรื่อยๆนะครับก็ จนกว่าจะถึงเวลาทำหวานนะครับผม ก่อนเวลาเก็บเกี่ยวสัก 10-15 วันครับเราก็จะเริ่มทำหวานกันนะครับ โดยการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ ครับ ตอนต่อไปนะครับก็ ขอติดตามผมน่าจะเป็นการทำหวานนะครับผม โอเคขอบคุณครับ